อันนี้วิธี
เตี้ยต้องดูว่าตัวเนี้ยเท่าไหร่เอาตัวนี้มา
ข้างล่าง อันนี้วิธีตีเกล็ดด้านล่าง
เกล็ดยาวก็ตีเหมือนกันตีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเสื้อเนี่ยเมื่อกี้เราตีเนี่ยเขาเรียกเกล็ดพับ
เกล็ดยาว ตะกี้เกล็ด ค่ะ
เกล็ดฝอยก็มีนะ เกล็ดฝอยเนี่ยเขาจะหนีบไปนิดเดียวเองนะคะอันนี้เราดูตรงนี้อยู่ที่7 เซน ถ้าหากว่า7 เซนตัวนี้เราจะต้องเผื่อจากริมผ้าเข้าไปใช้ถึง10 เซน
เตี้ยเตี้ยเผื่อเก้า
นะคะ ไม่เป็นไรเพราะผ้าเรามีตั้งเยอะถึงนี่ นะคะอ่ะอันนี้7ดูนะลูก7 เซน เราจะเผื่อจากริมผ้านี่เข้าไปใช้10 เซน
10 เซน
เหลือไว้ประมาณ3 เซน แล้วก็ขีดเป็นเกล็ดที่1
วัดมาค่ะวัดเข้ามา10แล้วก็ขีดเป็นเกล็ดที่1
ใช่ค่ะ ตีตามยาวของผ้านะ ตีตามยาวของผ้า
ตีตามความยาวของผ้า
ไม่ถ่ายแล้วเหรอคุณ เปลืองเมม ประหยัด
ตีตรงอย่างนี้แล้วเดี๋ยวตอนที่เตี้ยจะมาตีฝั่งนี้ก็ต้องขีดเหมือนกันนะคะจากนั้นนี่เราก็พับนี่เลย
ทำอะไรเกิดชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เลยอ่ะ แพงก็แพง
พับเท่าเส้น พับลงไปเท่าเส้นอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ตีเข้ามา
ค่ะ
ถ้าเราเอาเล็กนะคะเราก็จะเหลือช่องไฟไว้เล็ก ถ้าเราจะเอาใหญ่ก็เหลือช่องไฟไว้ใหญ่นะคะ
มาเอง
อ่ะอันนี้ไว้ตรงนี้แม่หก แต่ผ้าอันนี้ตีง่าย แต่ว่าตีไปตีมาไอ้ไข่กบไข่เขียดมันจะลอยขึ้นมาแปะลูกตาเรานะลูก
อันนี้คือตัดยังไงนะ
อาจารย์ทองอะเมื่อกี้เลยจะว่าไป
ตัดยังไงนะ
นะ
แล้วอะ
เนี่ยเดี๋ยวจับไปจับไปอีนี่มันจะลอยขึ้นมาอยู่ที่ลูกตา
เลยมา 10 แล้วก็วัดอ๋อแต่วัดความยาว
ติดลูกตาดำ
ความยาว
วัดความยาวของแพทเทิร์น
แล้วก็เลยไปอีก
เลยแล้วก็เผื่อไว้10
10 เซน 10 เซน
ด้านข้างด้านล่าง10
นี่10เหรอ
ค่ะ
เราจะได้จำไว้
อันนี้การตัดผ้าก่อนจะมาอันนี้วิธีเย็บ
ตัดผ้าเราต้องเผื่อก่อน
ตีนผีหนึ่งเหรอ
ค่ะ
อันนี้ตีนผี
อาจารย์
ตีนผีหนึ่งตีนผี
หนึ่งเกล็ดเราจะได้ใหญ่เท่านี้
อ๋อตีนผีหนึ่ง
นะคะ
ค่ะ
เอาตีนผีเป็นตัววัดดีค่ะเย็บง่าย แล้วก็จะไม่เป๋ไปเป๋มาถ้าเราใช้ตีนผีเป็นตัววัด
แย่งแต่งตัวน่ารักอ่ะ
แล้วก็ตียาวมานี่เลยจนสุดเลยนะสุดเลย
ค่ะ
รู้ไหมบางคนเขาตีเกล็ดแบบเนี้ยพอเขาตีเสร็จแล้วเขาย้อนเกล็ดนะ
ย้อนยังไงอะคะอาจารย์ย้อนคือ
ย้อนเกล็ดนะ เขาจะย้อนเกล็ดวรสาเอาของวรสามาเขาตีเสร็จ
วสาวรสาตีมา
แต่ว่าสั้นๆอย่างนี้ย้อนไม่ได้นะถ้ายาวๆอย่างเงี้ยย้อนได้
งั้นเดี๋ยวเราทำอันนี้แล้วค่อยดู
เดี๋ยวจะย้อนให้ดูนะ
อันนี้ดีกว่าค่ะอาจารย์ ถือไว้กัน
อันนี้เราได้แล้วนะคะเกล็ดที่หนึ่ง
คนที่ดูวิดีโอก็คงจะบอกว่าโอ๊ยแต่ละ
พอเกล็ดที่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมไงเราก็เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ผลักตัวเกล็ดนำมาทางนี้ ผลักมาทางนี้นะคะผลักมาแล้วเราก็รีด
ผลักเข้าไป
ตัวนี้ใช้มือกรีดเอาก็ได้นะคะ เวลากรีดเนี่ยก็ต้องกรีดบนกรีดล่างเลยนะตัวนี้ต้องให้ตึงด้วยนะคะตัวล่าง
ล่างต้องตึงด้วย
อันนี้ไข่ปลาอะไร ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
พอ เราได้อย่างนี้เสร็จเห็นไหมคะ
อาเวีย
อย่างเงี้ยได้ละ
ค่ะ
เราก็จะจับตรงเนี้ยขึ้นมา
ตัวที่สองให้วัดเท่ากัน
แล้วเราก็ดูตัวนี้นะคะ เท่ากัน
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็เย็บ เพราะฉะนั้นเวลาขีดเนี่ยเราจะขีดแค่เส้นเดียวเท่านั้นนะคะ
แค่เส้นเดียว
ขีดแค่เส้นเดียวเท่านั้นแล้วเราก็เย็บนี่ได้เลย
หลายเส้นหลงเลย
บางคนขีดซะนะไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหน
หลงเลย
นะคะก็ไม่ต้องไปขีดเพียงแต่ว่าทีนี้เราสายตาเรามองอะกะว่าจากเนี่ยมาถึงเนี่ยจากนี่มาถึงเนี่ยให้มันได้เท่าๆกันกะแค่นี้พอ
อ๋ออย่าไปไกล
เดี๋ยวพอมาถึงนี่ปุ๊บเราก็กะอย่าไม่ต้องไปกะทั้งหมด
ค่อยค่อยจับทีละนิด
ใช่กะทีละนิด เนี่ยพอมาถึงนี่หยุดแล้วเราก็มากะใหม่แล้วก็มาจับผ้านะคะจับผ้าให้ดีแล้วเราก็กะใหม่แค่นี้
จับอ๋อกะให้พอสายตาเรา
ใช่ค่ะแล้วมือลูบให้มันแบนลงเห็นไหมดึงผ้าให้ตึงลูบให้แบน จากนั้นก็เย็บต่อ
เทคนิคการเย็บให้เสมอกันนะคะเอามือลูบเอาตาดูมือลูบ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จับไป ค่อยๆจับ นะคะเท่านี้แล้วเราก็เย็บ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าตัวล่างเนี่ยเราจะใช้กี่เกล็ดแต่ส่วนใหญ่แล้ว4เกล็ดกำลังดีนะกำลังสวยเลย4 เกล็ดนะ
อืม
เวลาเราลงเข็มเนี่ยตัวเข็มเนี่ยไม่จำเป็นต้องชิดตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันชิดมากเกินไปเดี๋ยวตัวเข็มมันจะป่ายขึ้นมาบนนี้
อืมก็ให้เว้นนิดนึง
เราทิ้งไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวตัวเข็มมันป่ายขึ้นมาบนเนี้ยเอามาต้องมานั่งล้อออก
ชิ้นนี้เผื่อผ้า10แล้วข้างล่าง10ด้วยเหรอ เข้าใจ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้เกล็ด2แล้วเห็นไหม
ค่ะก็ผลักเข้าไป
เราก็ได้เกล็ด2แล้ว
ก็ลูบ
แล้วเดี๋ยวเราก็จับเกล็ด3 นะคะก็จับเกล็ด4
ค่ะ อ๋อก็จะจบ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทำฝั่งโน้นทีนี้รีดให้เรียบเลยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาผ้ามาประกบเข้าหากันแล้วถึงจะวางแพทเทิร์น
อ๋อฝั่งนู้นก็10เหมือนกันเพราะว่าผ้ามันสุด
เราต้องเหลือตรงนี้เท่ากัน
ค่ะ
เหลือตรงนี้เท่ากัน
ด้านนู้นเจ๊วัด 9ทางวัด 10
นะคะ ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเวลาหนูวางเนี่ยก็ดูนะคะตัวเนี้ย
ก็ต้อง10
เนี่ยแล้วก็ตัวเนี้ยวางเนี่ย ให้เส้นเนี้ยตรงกับเส้นเย็บ
เอานี้เป็น จ้ะ
หรือว่าตรงกับเส้นนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเส้นเย็บเรารู้สึกเรามองยากก็เอาตรงกับเส้นนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
อย่างนี้
ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเวลาเราตัดเราก็เหลือไว้เย็บ
ค่ะ ก็ตามปกติ
ตามปกติ ทีนี้ของเวลาสามมาเดี๋ยวคุณจะมาสวนเกล็ดให้ดูนิดนึง
อ่ะพี่ สามาสวนหน่อยเร็ว
สวนเกล็ด
วิธีสวนเกตค่ะ
เมื่อกี้ครูตีไป3 อันแล้ว